เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Forza Horizon 5 กันอีกครั้งนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆเนี่ย มาขับรถคันที่ผมอยากจะขับมากนะฮะ นั่นก็คือนี่เลย Toyota Gum Out 2JZ Camry Stock Car หรือที่เรียกกันว่า nascar เนาะคันนี้ นี่ อันนี้คือรถทั้งหมดเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะ redeem มาก่อนเนาะ เดี๋ยวมันมี Formula Drift ด้วยเนาะอันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะมาขับให้ดูเนาะ อันนี้เรา redeem มาให้หมดก่อนแล้วกันนะครับผม โอเคเรียบร้อยฮะ นี่ Formula Drift อันนี้เป็นรถจาก Car Parts เนาะ ถ้าใครมี Car Parts ก็สามารถ รับมาได้ฟรีๆเลยนะฮะ อ๋อ มันเป็น Force Brake Racing ครับผม นี่ nascar คันนี้ 850 แรงม้า นี่ เป็น nascar ยุคปี 2010 นะครับผม นี่ โห นี่ nascar นี่ nascar ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่ถามว่า nascar คืออะไรผมจะอธิบายให้สั้นๆนะครับผม nascar เนี่ยมันคือการแข่งขันรถ stock car นั่นแหละ คือเอารถบ้านนั่นแหละ เอามาทำเป็นรถแข่งเนาะ ซึ่งไอกีฬาเนี่ยดังมากนะครับ ในอเมริกาเนี่ยเห็นแข่งกันนะครับผม ซึ่งถ้าใครไม่รู้จักก็ลองไป search ดูได้ครับ ที่มันเป็นแบบ มันเป็นขับสนามแบบเป็นวงกลมอะเนาะ ก็ไปดูกันได้นะ นี่อันนี้ผมจะใช้เป็นลายของ นักแข่งเบอร์ 11 Denny hamlin ฮะ นี่ วางเป็นขับ4ครับ nascar ยางเราใส่เป็นยางแบบนี้เนาะ เป็นยาง มันมียางปกตินี่ แบะยางออกมานะฮะ อันนี้ผมใช้เป็นแม็กเดิมเนาะ ใช้แม็กเดิมของเขาไปเลย เกียร์เดิมนะฮะ เล differential ครับผม เบรกระดับรถแข่งไปเลย ดูซิว่ามันจะสักกี่แรงม้า เทอร์โบด้วย ดูซิลองฟังเสียงซิ มา เสียงเป็นยังไงครับ เรามาดูกัน เดี๋ยว เสียงมันคล้ายๆโตโยต้าเนาะ โห ว้าว 1,260 แรงม้า โอ้แม่เจ้า โคตรแรง อะไรกันครับเนี่ยรถ โอ้โห Final Drive Final Drive มันจะปรับอะไรซะต่ำขนาดนั้นฮะ เอาเป็นที่ speed ครับคันนี้ ผมอยากรู้ว่าคันนี้จริงๆมันจะความเร็วเท่าไหร่ โอ้โหเห็นแรงม้าแล้วนี่แบบ โอ้โห nascar อะไรกันครับเนี่ยแหม แรงม้ามันจะสูงอะไรขนาดนี้นะครับผม โอ้โหแรงม้าก็โหดนะครับเนี่ย แบะยานี่เขาทำมาสุดๆเลยเนาะ ป่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผม สำหรับ nascar นี่ เสียงมันเป็นโตโยต้าอยู่แล้วเนาะคันนี้ นี่เสียงเป็นแบบนี้ฮะ ดูเสียงดูเสียง โอ้มันตันสุดแค่เกียร์6ฮะ ปรับ Final Drive ลงหน่อย โห my god 229 ไมล์โอ้โหเกือบจะ400ได้เนี่ย โหโคตรแรงฮะ ผมตีไปประมาณ แบบว่าสัก300แบบ เกือบ400อ่ะ โหดูดิฮะแป๊บเดียววิ่งก็รอบตันแล้ว nascar มันเร็วสุดได้แค่นี้ครับเนี่ยเห็นไหม ผมว่ามัน ไม่สามารถวิ่งได้เร็วกว่านี้แล้วอ่ะ มันได้แค่นี้ฮะ โอ้เบรกที เบรกทีแทบไม่อยู่ มา เดี๋ยวเรามาลุยสนามแรกกันเลยฮะสนาม Highland Climb ครับผม สนามนี้ฮะ ไปลุยกันเลยครับผม มาลุยกันครับผมโหมี AMG เป็นสีทีม Mercedes AMG ของ F1 ด้วยฮะ CCGT ครับข้างๆ Speed Tail ครับข้างหน้า โอ้ แค่ออกตัวก็เร็วแล้วครับเนี่ย โว้โห มีเฟอร์รารี่ลาเฟอร์รารี่ครับข้างหน้า โอ้ ขอชนหน่อยเฟอร์รารี่ แซงแลมโบเวเนโนครับข้างหน้า เวเนโน เวเนโน อูไฮล่า BC ครับข้างหน้า โอ้เกือบ มาดูซิว่าสักพันแรงม้ามันจะโหดแค่ไหน อุ้ยเกือบแซงได้ แซงเลยนะนี่โอ้ยสวย มาขึ้นที่หนึ่งครับผม อันนี้เราใช้เป็นลาย Face X นะของเดนนี่ บอกเลยว่าโคตรเท่ Denny hamlin นี่ เห็นล่าสุดปี 2021 นี่ยังไม่ได้แชมป์เลยนะครับ ตั้งแต่ 2019 ถึงปีนี้ยังไม่ได้แชมป์เลยนะครับผม จริงๆเดนนี่ผมว่าเดนนี่ก็มีประสบการณ์มาสักพักได้แล้วนะ เคยเข้าตอนปี 2014 ผมเคยเห็นอยู่เนาะแต่ว่าตอนนั้นยังไม่เคยได้แชมป์นะครับ ผมว่าเดนนี่อ่ะอาจจะได้แชมป์ปีใดสักปีแหละ แต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เนาะเพราะแชมป์ nascar คนล่าสุดนะครับผมเป็น Kyle larson เนาะเบอร์ 5 จากทีม Hendrick Motorsport นะ ผมว่ากีฬา nascar เนี่ยส่วนใหญ่ในบ้านเราอาจจะไม่ค่อยนิยมเนาะ ส่วนใหญ่จะดูพวก F1 อะไรอย่างนี้มากกว่านะฮะ ก็อย่าลืมไปดูกันด้วยเนาะ nascar ถ้าใครไม่รู้จักนะผม โหบอกเลยว่ายาวๆไปฮะจังหวะนี้ เส้นแดงมาเลย ค่อยๆโอเค ข้างหน้าเป็นเส้นชัยครับผม ไปยาวๆฮะ โคตรแรงโคตรแรงนี่โอ้โหลอยมาเลย <laughs> ที่หนึ่งครับ บอกเลยว่าโคตรแรงฮะ เวเนโนที่สองครับ โห เรียบร้อยฮะ ไปต่อกันสนามต่อไปเลยครับผมไปดูกันเลยครับผม มาสนามที่สองฮะรอบนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมาแข่งในเมืองกันบ้างเนาะ พาซ่าเซอร์คิตครับผม มา โอ้ชาร์เจอร์ มีซูเปอร์แวนคันหนึ่งฮะ ชาร์เจอร์ เจอ Camry เหมือนเราฮะ ซูเปอร์แวน 911 GT2 RS GT2 RS ปี 2018 คาเมโลครับข้างหน้า คาเมโลครับข้างหน้า คาเมโล แซนเลนนอกครับผม โอ้ยชน โอ้ยโอ้ยคาเมโลคาเมโลใจเย็นใจเย็น โอเคขอบคุณ ขึ้นมาที่สองอุ้ยชนไปหนึ่งที โอเค ที่หนึ่งน่าจะเป็นฮูลาแคนนะฮะ โอ้เบรกยากเบรกยาก ผมว่ารถเรานี่เจอโค้งเยอะๆที่ผมว่าน่าจะตามที่หนึ่งยากมากนะครับ โอ้ ดูขับก็ไม่ใช่ง่ายๆนะถ้าเจอโค้งเยอะเนี่ยครับ โอ้มันพยายามจะล็อกให้ได้เลยอะล้ออะนะครับ ผมบอกเลยว่า nascar เนี่ยมันไม่ใช่รถทางโค้งแน่นอน มันไม่ใช่รถที่มันจะเอามาขับทางโค้งเยอะๆแบบนี้แน่นอนนะผมว่านะ จริงๆผมว่ามันต้องเบรกก่อนที่จะเข้าด้วยแหละนะเนี่ย โอ้เนินเยอะจังวะ น่าเห็นไหมได้ยินเสียงยางไหม เหมือนมันพยายามจะล็อกให้ได้เลยอะครับ ได้ที่สองอะรอบนี้ เนี่ยเห็นไหม ผมบอกแล้วมันไม่ง่ายนะ nascar เนี่ย ที่สองครับไม่เป็นไร ก็ ยังได้ครับผมที่สอง โอเค ก็ถือว่า ไม่เสียหายอะไรนะ มันขับยากอะนะครับคันนี้ ปะเดี๋ยวเราไปดูสนามต่อไปเลยฮะสนามที่3ครับผม สำหรับสนามที่3นะฮะเราจะเปลี่ยนบรรยากาศมาแข่งบนเขากันบ้างนะฮะ ก็หลังจากที่แข่งในเมืองไปรอบนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมา ขับบนภูเขากันบ้างฮะ nascar ขับบนภูเขา บอกเลย ว่าเป็นอารมณ์ที่ฟินมากภูเขาภาคนี้นะฮะ มาพร้อมลุยครับผม ไป ประมาณ1วิก็ถึง100แล้วครับ นี่ชนหลังไป1ที ค่อยๆไปครับ ชาร์เจอร์ ว้าว โอ้ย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  โอ้ ขับยากเหมือนกันนะเนี่ยเจอโค้งเยอะๆ แถมยางเรายังใส่เป็นยางเดิมๆด้วยนะครับผมนี้ ลองเอาใหม่ไหม ผมว่าไม่น่าง่ายแน่เลยคันนี้นะครับเอาใหม่ครับผม มันไม่ได้ขับง่ายๆแน่ฮะคันนี้ บังเลนไว้ก่อนเลย เปิดมาแดปติ้งฮะ นี่แซงเลนนอกฮะ ผมว่ายิ่งแรงยิ่งขับยากครับรถเนี่ย เบรกครับข้างหน้าเป็นชาร์เจอร์ มีเฟอร์รารี่ครับผม เฟอร์รารี่488มี911 GT2 RS ปี2019ด้วย อุ้ย2019นั่นมัน2018นะครับคันข้างหน้านั่น โห หาจังหวะแซงไม่ได้เลยอ่ะมันเป็นแต่โค้งเดียวเลยอ่ะ เหยียบทีนี่คือจบเลยอ่ะ ผมว่าและจริงๆมันก็ขับไม่เห็นได้ ไม่ได้ง่ายเหมือนยุคปัจจุบันเลยนะครับ ผมว่าและมันไม่ได้ขับง่ายๆแน่ฮะ เจอบอทระดับนี้ ถึงผมพูดเลยว่า ถึงมันเป็น nascar แต่ผมบอกเลยว่า nascar มันไม่เก่งโค้งเยอะๆครับนะ แต่ผมว่า Forza เขาใส่มาก็ดีนะ อย่างน้อยจะได้เพิ่มอะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับ โอ้แซงไม่ได้เลย แซงไม่ได้เลยนะครับ มันต้องหาจังหวะตรงอย่างเดียวซึ่งผมมองว่า มันยากมากนะ โหที่6ผมว่ามันไม่ได้ขับง่ายๆแน่เลยว่ะไอ้ nascar เนี่ยนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันอีกสักหนึ่งสนามเนาะโอเคไปดูสนามสุดท้ายฮะ มาสนามสุดท้ายของเราในวันนี้เนาะเรามาขับ สนามริมชายหาดเนาะมา หลังจากที่เราได้ที่2กับที่6ไปฮะ จริงๆผมบอกเลยนะ nascar มันไม่ได้มีแค่ สนามแบบ ทางแบบตรงแล้วก็แบบมีโค้งแบบ อยู่2โค้งงั้นนะ มันยังมีแบบไอสนามแบบ circuit เหมือน F1 ด้วยนะ แต่ขอลองดูมุมมองข้างในสิ อันนี้คือมุมมองข้างในนะ โอ้ เบรกก่อนนะเบรกก่อนครับ อุ้ย ทำไมมันไม่เอามือลงไปสับเกียร์บ้างครับเนี่ย เบรกเบรกเบรกรอบสุดท้ายครับ เกียร์5ผมเกียร์6เบรกหน่อยฮะแหม ปล่อยหน่อยครับ ว้าวว้าวว้าว โอเคสวยครับผม ว้าวโอเค อือฮึ เอ้ยเอ้ยยังคุมอยู่ ข้างหลังตามไม่น่าทันแล้วผม โอเคสวยสวยนี่ เบรกหน่อยเบรกหน่อยนี่ ข้างหน้าโค้งสุดท้ายครับผม เข้าที่หนึ่งฮะ เรียบร้อยผม ผมบอกเลยว่ามันถนัดช่วงตรงฮะ nascar เนี่ย มันเก่งแค่ช่วงตรงเท่านั้นฮะมันไม่เก่งช่วงโค้ง แหม บอกเลยว่า nascar ก็ไม่ใช่ขับง่ายๆนะถ้าเจอโค้งเยอะๆอะนะออกจะเสียเปรียบนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้า nascar toyota camry ของปี 2010 เนาะ ก็จะมีประมาณนี้นะผมสำหรับ nascar เนาะ part หน้าจะเป็นรถอะไรเดี๋ยวก็รอติดตามดูเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม ให้กับช่องของผมด้วยนะฮะ Bonnie White ครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้เนาะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม